สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้นะคะ อันดับแรกเราก็จะทาครีมก่อนนะคะ เป็นเซรั่มแล้วก็ครีม2ตัวค่ะ
เธอชอบคนแบบไหน มีอะไรผิดพลาดตรงไหน ใจไปสักครั้ง
แล้วก็บำรุงปากด้วยลิปมันค่ะ
ฉันไว้เมื่ออากาศหนาวคงจะมีใช่ไหม ก็เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจต้องสั่น
ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นกันแดดนะคะ
ฉัน
แล้วก็จะทากันแดดทั้งหมด2ข้อนิ้วเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของ primer นะคะ primer จะช่วยในการเบลอรูขุมขนนะคะ เราจะไม่ได้ทาทั้งหน้านะคะ จะทาแค่ช่วงหน้าแก้มหรือจมูกและหน้าผากที่มีรูขุมขนที่กว้างค่ะ ต่อมาก็จะเขียนคิ้วนะคะ เราจะวาดตามเส้นขนคิ้วเลยนะคะ ตรงหัวคิ้ววาดขึ้น แล้วก็วาดเส้นตรงไปตรงท้องคิ้ว และตรงหางคิ้ววาดเส้นลงตามขนคิ้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ ให้เป็นรูปร่างมากขึ้น แล้วก็เติมข้างบนด้วยนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ดึงให้ปลายมันเฉียวขึ้น เติมหัวออกมานิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ค่อยมีหัวคิ้วเท่าไหร่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็ใช้แปรงปัดคิ้วนะคะ แล้วก็ไปเขียนอีกข้างหนึ่งกันนะคะ ต่อ EP 2